ทลายแก๊งล่าสมบัติโบราณวัตถุกว่าพันชิ้นนะครับ แล้วก็นำไปขายในโลกออนไลน์
เขาค่อนข้างจะยึดถือเนี่ยเป็นอาชีพเลยนะครับขุดแทบทุกวันนะครับแล้วก็พฤติกรรมเนี่ยก็จะตระเวนขุดตามจังหวัดต่างๆนะครับอย่างเช่นตั้งแต่สุโขทัย ยาวไปจนถึงจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็จะมีเครือข่ายในพื้นที่ต่างๆเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มโซเชียลเน็ตเวิร์กเดียวกันเนี่ยก็จะมีการมาร่วมกันขุดในจังหวัดต่างๆนะครับเขาก็จะนัดกัน
ทศพลเริ่มจำผู้เก็บได้ซึ่งโบราณวัตถุหรือศิลปวัตถุที่ซ่อนหรือฝังหรือทอดทิ้งโดยพฤติการซึ่งไม่
ทศพรและทศพลเริ่มจำรวมถึงศรีออนจันทนาถูกตำรวจกองปราบปรามจับกุมในข้อหาเบียดบังเอาโบราณวัตถุหรือศิลปนวัตถุไปเป็นของตนโดยมิชอบด้วยกฎหมายและจำหน่ายเอาไปเสียซึ่งโบราณวัตถุหรือศิลปวัตถุโดยผิดกฎหมาย พร้อมกับยึดของกลางเครื่องสแกนโลหะ 11 เครื่องมีอุปกรณ์การขุดโบราณวัตถุศิลปวัตถุจำนวน 970 ชิ้น สมุดบัญชีธนาคาร 4 เล่ม หลังทั้ง 3 คนก่อเหตุลักลอบขุดโบราณวัตถุศิลปวัตถุก่อนนำไปโพสต์ขายผ่านช่องทางออนไลน์ซึ่งเจ้าหน้าที่มีการวางแผนติดต่อล่อซื้อรูปปั้นโบราณจำนวน 2 ชิ้นก่อนนำไปให้กรมศิลปากรตรวจสอบและพบว่ารูปปั้นแกะสลักวัวสำริดโบราณมีอายุเก่าแก่ประมาณ 1,600 ปีและรูปปั้นช้างสำริดมีแท่นตาประทับสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 21
มูลค่าเนี่ยบางทีมันตีไม่ได้ มันอยู่ที่ความพอใจ
ผู้กำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามเปิดเผยถึงแผนประทุษกรรมของกลุ่มขบวนการนี้ว่า
มันไม่เหมือนเราซื้อ ทองคำซึ่งมีน้ำหนักตราว่าอย่างเช่นหนึ่งที่ขุดเนี่ยกลุ่มผู้ต้องหาที่เราจับกุมเนี่ย
คนกลุ่มนี้ได้ความรู้และวิธีการจากรุ่นสู่รุ่น
3 คนเนี่ย
ก่อนจะตั้งกลุ่มออกตระเวนขุดโบราณวัตถุ
บริเวณพื้นที่ที่เขาก่อเหตุเป็นหลักเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ของคลอง4คลองกลาง
ตามโบราณสถานต่างๆ หรือดำน้ำงมหาสิ่งของริมแม่น้ำใหญ่ๆ
ครับที่เราไปยึดมาได้นะครับก็คราวนี้เราก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเคลียร์เรื่องของกลาง
ตามพื้นที่จังหวัดพะเยาสุโขทัยและลำปาง
แล้วก็เรื่องของการ
ราชบุรีซึ่งเป็นเส้นทางลุ่มน้ำโบราณ
ส่งฟ้องผู้ต้องหาเนี่ยให้
ระหว่างที่ออกไปขุดหรือดำน้ำงมหาผู้ต้องหาจะถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอคล้ายกับลักษณะสร้างคอนเทนต์นำไปโพสต์ตามสื่อออนไลน์ต่างๆเพื่อดึงดูดผู้ที่สนใจจากนั้นเมื่อได้โบราณวัตถุมาก็จะนำไปโพสต์ประกาศขายตามเพจ Facebook หรือนำไปขายตามร้านค้ารับซื้อวัตถุโบราณต่างๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เนื่องจากถ้าเราสังเกตเนี่ยกลุ่มผู้ต้องหาที่เราจับกุมเนี่ยจะมีพื้นเพอยู่ใน พื้นที่จังหวัดสุโขทัยเป็นหลัก ครับ เนื่องจากในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยก็จะมีที่ตั้งของโบราณสถาน ซึ่งเราก็ทราบกัน ดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นโบราณสถานของไทยเราเนี่ยตั้งแต่ยุคสุโขทัย ครับก็จะมีกลุ่มที่ลักลอบขุดเนี่ยตั้งแต่รุ่นสมัย รุ่นระดับรุ่นพ่อรุ่นปู่ของกลุ่มของผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็มีการลักลอบขุดกัน มีการใช้เทคโนโลยีอย่างเช่นเรื่องของเครื่องตรวจหาโลหะนะครับใต้พื้นดินแล้วก็ มีการสร้างเครือข่ายผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก นะครับ ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆมีการโพสต์ภาพโพสต์คลิป แล้วก็เสนอขายสิ่งของที่ขุดได้
ทลายแก๊งล่าสมบัติครับโบราณวัตถุ
ตรวจสอบเงินบัญชีธนาคารของผู้ต้องหาทั้งหมดพบมีรายได้ต่อเดือนตกเฉลี่ยประมาณ 200,000 บาท
ชัดเจน
เฉพาะในห้วงเวลา 3 ปีมียอดเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า
เนี่ย
10 ล้าน
เอามาเก็บไว้แล้วก็
ตัวเลขนี้สะท้อนได้ว่ากลุ่มขบวนการนี้ไม่น่าจะมีเพียงแค่
บางส่วนก็มีการ จำหน่าย
3 คน
ให้กับ
ซึ่งจากข้อมูลเชิงลึกพบว่ามีความเชื่อมโยงไปจนถึงนักสะสมนักล่าสมบัตินักขุดของเก่าขายไปจนถึงนักซื้อวัตถุโบราณข้ามชาติ
หลายกลุ่มครับก็อยู่ทั่วประเทศเลยเราก็พยายามสืบสวนจับกลุ่มอยู่นะครับ ซึ่งปริมาณของการที่เราได้มาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะได้จากกลุ่มของผู้ที่ซื้อ นะครับรับซื้อนะครับแล้วก็กลุ่มที่ซื้อจากทั้งกลุ่มที่ ผู้ซื้อเนี่ย ทั้งที่ซื้อจากกลุ่มจากผู้ขุดโดยตรงนะครับแล้วก็ซื้อจากกลุ่มนักสะสมด้วยกันนะครับก็เลยทำให้ปริมาณของกลางเนี่ยมีเป็นจำนวนมากนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบขุดของโบราณวัตถุนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับก็ตรงนี้ก็น่าจะช่วยได้ในการประชาสัมพันธ์ประชาชนเนี่ย ไม่ให้ กระทำเป็น ไปเลียนแบบทำตามตำรวจในพื้นที่เนี่ยเราก็ได้มีการ ประสานงานแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับของขั้นตอนในการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้กระทำผิดเกี่ยวกับโบราณวัตถุครับก็คิดว่า ต่อไปเนี่ย การกระทำในลักษณะนี้เนี่ยน่าจะลดน้อยลง
พนมบุตรจันทโชติอธิบดีกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า กรณีผู้พบสิ่งของคล้ายวัตถุโบราณหรือศิลปวัตถุขอให้นำส่งกรมศิลปากรตรวจสอบหากส่งคืนก็จะมีรางวัลมอบให้แต่ถ้ายึดถือไว้และพยายามขายต่อก็จะมีความผิดตามอาญาแผ่นดิน